เอาเครื่องบินน้ำออกโรงแล้วครับ ปืนนี้อันนี้มันโมไว้เต็มสุแล้วครับ นะฮะปืนยิงได้นานกว่า มันจะมีเป็นรูปอะไรดอกจิกเนี่ย โมไว้เต็มที่แล้ว แข็งแรงกว่านิดหน่อย มันจะมีเคลือบแข็งปีกอะแล้วก็โครงก็แข็งแรงขึ้นนะ โดนยิงก็ทนขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ผมชื่อ BMW 69 นะครับ เจอก็ทักทายกันได้ครับไล่ยิงได้ครับชอบโดนไล่ยิงฮะ ชอบหลบครับ ที่เทคนิคการหลบก็มีนะครับ บิน เฉียดเฉียดภูเขาอะครับแน่ล่วงครับปืนแรงครับก็ว่ากัน zero สักอย่างไม่ต้องกลัวนี่มาข้างหลังเหรอ นี่แน่นี่แน่ นี่โดนนะยังไม่ได้โดนปืนใหญ่อากาศ ได้ข่าวว่าเหนียวอ่ะมึงอะฮะ PB47 Thunderbolt เหนียวเหรอฮะลองปืนใหญ่อากาศพี่หน่อยสิจ้าน้องจ้า เป็นยังไงมั่งโดนเข้าไปแล้วเฮ้อโอ้เหลือปืนเล็กอะนี่นะนี่นะนี่นะยิงคนนะได้ดีเลยครับ ไม่ต้องกี่นัดนะครับถ้าโดนคนก็นัดสองนัดตายครับ ใครมันยิงกูวะเดี๋ยวก่อนเด มึงรอกูยิงเขาก่อนได้ไหมเอ้าอัพดาวเสียครับชิปหายครับอัพดาวไม่ได้ ตายครับ เฮ้ยแม่งเอ้ยยังไม่ทันได้ยิงตายลำสลัม